ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณย่าไม่สบายด้วย ตื่นกินหมูฝอยแต่เช้าเลย ขอบคุณปู่แดงด้วยลูก
ขอบคุณดูแล
เออยกมือยกมือ ขอบคุณครับ นี่ยกมือไหว้อย่างเงี้ย ขอบคุณครับ ปู่แดง
ทำไทยทำบุญให้กินนะ
ครับโอ้ยเก่งมากอ่ะลองทำขอบคุณคุณย่าก่อนลูก ขอบคุณคุณย่า
จะทำไปกินนะ
ครับเอา เอา ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับคุณย่า พูดด้วย
ไฟหมดแล้ว
เออ จะหมดแล้ว ขอบคุณครับคุณย่า พูดก่อน เนี่ยกินแต่เช้าเลยไม่สบาย อย่างแรงเลย 39.1 แต่กินข้าวได้ กินยาแล้ว
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
เออไม่ต้องกดไม่ต้องกด
อ่ะ จะให้มาดูฟังโฆษณา
ครับ อ่ะเอาขอบคุณคุณย่าอีกทีหนึ่งก่อนเดี๋ยวยายจะปิดแล้ว ขอบคุณคุณย่าก่อน ขอบคุณครับคุณย่า น้องทามไม่สบายครับ ไม่ได้ไปโรงเรียน2 วันแล้ว สงสัยทั้งอาทิตย์อีกอาทิตย์นี้